ชมนิทรรศการศิลปะสี่เก๋า 4 Living Legends Art Exhibition เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ไลม์ไลท์ภูเก็ต คุณอัญชลี วานิชเทพบุตร นายกสมาคมศิลป์ภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดงานนิทรรศการศิลปะ สี่เก๋า 4 Living Legends Art Exhibition ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1-25 พฤษภาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ ชั้น 2 ไลม์ไลท์ภูเก็ต โดยมีคุณณรงค์ พรหมจิต ผู้จัดการอีเวนต์ และคุณกวินนา โกยสมบูรณ์ Creative and Graphic Designer ไลม์ไลท์ภูเก็ต ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ในโอกาสที่จังหวัดภูเก็ตมีความพร้อมสูงสุดที่รวมพลังอย่างแข็งแกร่งที่จะเป็นเจ้าภาพจัดงาน Thailand Biennale 2025 ซึ่งเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา จังหวัดภูเก็ต โดยมีคุณโสภณ สุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต คุณเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และผู้เป็นแม่งานขับเคลื่อนคนสำคัญ คือ คุณอัญชลี วานิชเทพบุตร ในฐานะนายกสมาคมศิลป์ภูเก็ต ได้เป็นผู้นำทีมทูตเบียนนาเล่จากภูเก็ต เดินทางไปร่วมรับธงเบียนนาเล่จากจังหวัดเชียงรายได้อย่างสมเกียรติ จากนี้ไปภูเก็ตจะมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไลม์ไลท์ภูเก็ตจัดนิทรรศการงานศิลปะมาอย่างต่อเนื่อง โดยงานนิทรรศการศิลปะในครั้งนี้ เป็นงานศิลปะจากศิลปินชั้นครูภูเก็ต คุณประสิทธิ์อินทนา คุณพิมุก สมเชื้อชาติ คุณสมชาย ยิ้มพัฒน์ และคุณสุชัย อฟูวงศ์ นำผลงานที่หาชมได้ยากกว่า 50 ปี Oil Painting Watercolor Sculpture Mixed Media Photo กว่า 50 ชิ้นงาน เพื่อสืบสานงานศิลปะให้คงอยู่ และดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชม เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภูเก็ตอีกด้วย